สวัสดีค่ะวันนี้มากินโจ๊กลูกชิ้นนะคะ โจ๊กลูกชิ้นหมูนะคะ ที่เห็นนี่นะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ อร่อยนะ นี่นะคะ แล้วก็ เป็นนี่นะคะ โจ๊กวันนี้อากาศเย็นๆก็กินโจ๊กนะ นี่นะคะ อร่อยนะคะ มีหมูมีขิงนะคะ มีลูกชิ้นนะคะ วันนี้เรากินอาหารอุ่นๆนะคะ กินโจ๊ก เพราะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่นะคะ อร่อยนะคะ โจ๊กนี่ โจ๊กร้อนๆกินแล้วอร่อย กินง่ายนะคะ ช่วงอากาศเย็นนะคะ ช่วงเช้า มีตับ ค่ะมีตับด้วยนะคะ มีตับ ใส่ซอสนะคะ และใส่พริกอีกนิดนึงนะคะ โอ้เผ็ดๆหน่อยชอบ เดี๋ยวเผ็ดก็ปวดท้องอีก นี่ค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย เผ็ดๆ มีเป็นหมูสับนะคะ เป็นลูกชิ้น นี่ค่ะ ลูกชิ้นนะคะ มีขิงหน่อยหนึ่ง อร่อยมาก กินช่วงเช้าจะอากาศเย็นนะคะ แต่ไม่ถึงว่าหนาวนะ อากาศเย็นเฉยๆ นี่นะคะ หมูสับ ค่ะ กินง่ายด้วยนะคะ กินโจ๊กนี่ไม่ชอบใส่ไข่นะคะ มันรู้สึกว่ามัน ชอบแบบว่าเป็นหมูหรือเป็นอะไรนะคะ ถ้ากินไข่จะต้องเป็นไข่ต้มอะไรพวกนี้แหละค่ะ กินง่ายนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ก็เราก็จะเป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะ ว่าวันนี้เราไปกินอาหารที่ไหนบ้างนะ นี่นะคะโจ๊ก ก็จะเป็นเมนูข้างนอกนะคะ บางครั้งเราซื้ออาหารมาแล้วก็แนะนำว่า อาหารแบบนี้อร่อยหรือเปล่าอะไรนี้นะคะ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ อร่อย นุ่มๆนะคะกินง่าย มีลูกชิ้นหมูนะคะอร่อยกินกับโจ๊ก กินกับโจ๊กเนี่ยอร่อยสุดๆนี่นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปแนะนำสั้นๆนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่า ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆแนะนำว่าวันนี้เรากินนะคะโจ๊กลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นหมูนะคะ ไม่หมูเด้งนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีความสุขในครัวเรือน เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะนี่นะคะอร่อยอร่อยไปด้วยกันค่ะ